ใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะ ผู้ปกครองที่จังหวัดพิจิตรแห่ซื้อชุดนักเรียนให้ลูกหลาน ขณะที่ร้านค้าตรึงราคาเดิมเท่าปีที่แล้ว พร้อมเปิดร้านแจกกางเกงวอร์มป หนึ่ง ฟรีค่ะ บรรยากาศตามศูนย์รวมร้านค้าอุปกรณ์การเรียนและชุดนักเรียน จุดขายใหญ่ในเทศบาลเมืองพิจิตรกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ อย่างที่ร้านองค์วัฒนาร้านจำหน่ายชุดนักเรียนแบบเบ็ดเตล็ดครบวงจร ตั้งแต่ต้นเดือน มีประชาชนและผู้ปกครองจำนวนมาก ต่างมาซื้อชุดนักเรียนนักศึกษายิ่งใกล้เปิดเทอมยิ่งหนาแน่นมากขึ้น มีทั้งแบบซื้อเป็นชุดและแยกชิ้นสำหรับราคานะคะก็ยังเป็นราคาเท่าเดิมกับปีที่กับปีที่ผ่านมา เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท โดยทางร้านมีบริการปักชื่อนามสกุล และเครื่องหมายของแต่ละสถาบันการศึกษาให้ด้วย ในปีนี้นะคะทางร้านยังนำกางเกงวอร์ม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของโรงเรียนอนุบาลพิจิตรมาแจกฟรีให้บ้านละหนึ่งตัว สามารถติดต่อขอรับได้ที่ร้านองค์วัฒนาค่ะ
ขณะที่ร้านซ่อมผ้าป้าพรครับข้างมูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์ที่เปิดบริการซ่อมเย็บผ้ามาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีในช่วงก่อนเปิดเทอมนี้ครับก็มีชุดหลากหลายด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นชุดพละเนตรนารีลูกเสือไปเปลี่ยนซิปใส่ตะขอเปลี่ยนยางยืดนะครับขยายไซส์แบบราคาย่อมเยาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกับผู้ปกครองแถมป้าพรเองยังใจดีนะครับนำกระโปรงนักเรียนมัธยมชุดยุวกาชาดไซส์ต่างๆมาแจกให้แก่ผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับก็รู้สึก